อ้าวสวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะเย
ยินดีต้อ่นรับอาหาล่ามผู้แปลภาษา คุณชวิกายวัดสังนะครับ
ค่ะใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาคุยกับ
วันนี้ถือว่า เป็นนางงามที่แบบ
นางงาม import
import ใช่คุณเจก็เลย
import นะ ต้องมีล่ามนะ
ใช่ต้องมีล่ามงานนี้เราต้องช่วยกัน
นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นการเปิดตัวถือว่านางงาม import ที่จะมาสู้ศึก Miss Universe Thailand
ใช
ซึ่งเมื่อเช้ามีข่าวหลุดออกมา
่
นางงามก็เลยแบบซื้อตั๋วแล้วบินมาเลยครับอ่า
คนนี้สุดจริงบอกเลยว่าสุดมากแบบ
สุดมาก
โหมีที่ไหนอะพอร์ตด้วยโปรไฟล์ดีมาก
อืม อยากดูเอาคนดูกำลังเข้ามาฝากแชร์ด้วยนะครับว่า เออ
<chuckles>
สาวงามของเราเนี่ยจะเป็นใคร
ใช่บอกแล้วคนนี้น่าติดตามน่าติดตามมากคือมาปุ๊บบอกเลยว่าเป็นตัวเก่งด้วยตัวเต็ง
ตัวเก่งด้วยเหรอ
ตัวเต็งใช่ตัวเต็งแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
กูความสามารถมีไหมสวยจริงฉลาดจริงไหม
ความสามารถโปรไฟล์หน้าตาทุกอย่างคือดีหมดคุณเจนแล้วก็คือเป็นคนมีชื่อเสียงด้วยนะ
อืมอืม โอ
เซเล้บริตี้ด้วยนะไม่ธรรมดา
เออเหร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 ออ่ะอันนี้อยากรู้แล้ว อยากรู้แล้วนั้นไปขอดูคลิปเปิดตัวหน่อยนะไหมอ่ะคนดูมีเท่าไหร่นะเออ
โอ้มีคลิปด้วยเหรอคุณเจนกูสิบมาก
อ่ะ exclusive มากอ่ะขอดูคลิปก่อน
ไป จริง
ผู้เข้าประกวดปีนี้
มาไหมมาไหม
ครับ
จารุชา ปานมุนี สาวงามดีกรีนักศึกษาสาวชั้นปีที่ สิบ ไมอามี่คอลเลจสหรัฐอเมริกา ความฝันของเธอคือการครอบครองมงกุฎ Miss Universe Thailand รวมไปถึงการเป็นกระบอกเสียงรณรงค์เรื่อง sex worker ในประเทศไทยให้ถูกกฎหมาย ตามที่เธอได้เรียนรู้และปฏิบัติจริงจากประสบการณ์ตรง ความเท่าเทียมคือสิ่งที่เธออยากให้เกิดขึ้นในสังคม
งาปรบมือยินดีต้อนรับนางงาม
มา
import นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะครูเจน สวัสดีน้องย
อืมิ
ม
เปิดตัวเป็นไงครับ
ค่ะ
คุณผู้ชม
เปิดตัวตัวเกร็งตัวเกร็ง
ตัวเกรง
ยังไงยังไงนางงาม
เก่ง
import ธิดาโดนธิดาโดน
ที่ถ้าโดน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 เข้าแล้ว
โดนเข้าแล้วให้อ่าให้ไปดู
โอ้โห ครั้งนี้เราได้มิสไมอามี่ import มาเลย
อ่า เจ็ดวัน
อืม
ใช
ใช่นี่เห็นไหมแอนนานี่ดูด้วยดูด้วยครูเจนแอนนาเจอเชื้อเยอะแอนนาก่อนดิมาแล้ว
่ แอนนา แอนนา คือยังไงไปดูนางงามเจ็ดวันนี่มันกี่เดือนทำไมไม่กลับ
ก็แหมชวิกาก็ต้องมีการแบบว่าอาจจะต้องมาเรียนภาษาเพิ่มอ่ะเธอมามา
อืม
train เพิ่มเข้าใจมาการลงประกวดว่าสไตล์สายเวเนยังไงสายนางงามเมืองนอกก็เป็นยังไงก็เลยมาเวิร์กช็อปที่นี่ค่ะ
อ๋อมี อืม
อ๋อ ไปเวิร์กช็อปเพื่อจะ
ชอบชอบ
ใช
มากลับมาประก่วด
มาฟาดฟันอีกรอบหนึ่ง
แล้วได้ยินข่าวว่า
นี่ตอนแรกว่าจะจะกลับไทยแล้วนะจะส่งไปอิสราเอลต่อเลย
<laughs> ได้ข่าวว่าอะไรคะครูเจน
ยังไปส่งไม่ได้ มาประกวดก่อน คุณผู้ชม คุณผู้ชมวีแล้วค่ะ คุณผู้ชมวีแล้วค่ะ บอกว่าแกงค่ะ
เห็นคลิปรู้เลยว่ามงเห็นไหมเขาบอกแล้วเห็นคลิปรู้เลยว่ามงอ่ะเห็นไหมกระเท
แก
<laughs>
ยโดนแกง
อ่ะ
<laughs>
ยังไงคะมิจีจี้แถลงข่าวด่วนค่ะ จะมา
ทำไมถึงกลับ
อ๋อ
ประกวดใช่ไหม ยังไงไหนพูดสิ
อ๋อมาจะมาเห็นได้ข่าวว่าจะมีการประกวด เอ็ม ยู ที ใช่ไหมครูเจน
ถูกต้องค่ะ
นี่ไงก็เลยรีบทำภายในวันวันหนึ่งให้เสร็จเลยยื่นเรื่อง
ใช่
ซี โอ อี ยื่นเรื่องตั๋วเครื่องบินจองโรงแรมที่ภูเก็ตทำใบชบา
อืม
ล่าสุดเมื่อกี้เกือบตกเครื่อง
อืมอืม
อ่า อ้าว สรุปนี่อยู่สนามบินเหรอ
ใช่ค่ะจะให้
แรงม
โอ้ย
ดูไหมจะให้ดู
าก
จะให้ดูบรรยากาศไหมว่าอยู่อยู่สนามบินจริงๆ
บอก บอก ตั้งนานกลับไม่กลับนะพอมาประกวดปุ๊บกลับเลยตีตกมาเออ
ต้องกลับ มาเพื่อนี้เลย เอ็ม ยู ที สองศูนย์
โอ้โหพอข่าวหลุดปุ๊บกลับเลยอันไหนขอดูบรรยากาศสนามบินหน่อย
สองหนึ่ง ค่ะ
จะได้รู้ว่าไม่พวกเราไม่โดนแกล้ง
อืม ไม่แกงไม่แกงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม
แอนนั่งอยู่เฉยๆหรือเปล่า
ไม่ไม่นี่ไงนี่ไงเห็นไหมเห็นในป้ายกลับไหม
อ่า คุณผู้ชม
อ่ะกลับจริงแล้วนะรอบนี้ต้องจริงแล้วนะ
จริงนะจ๊ะ
อันนี้จริงแล้วนะ ไม่แกล้งนะ
เครื่องเครื่องบินจอดที่ไหนอีกคะมีแวะจอดที่ไหนไหมกลางทาง
จริงนะจ๊ะ ไม่ non-stop มาถึงชางกีเลยสิงคโปร์เลยโอ้นอนกันเหนื่อยอ่ะสิบเจ็ดชั่วโมงอ่ะครูเจน
โอ้ ที่สุดนะคะ
สิบเจ็ดชั่วโมงใช่ไหม
ก็ถือแทบจะ
อ่ะ เล่าหน่อย เตรียมความพร้อมอะไรบ้างจาก
ค่ะ
จาก ยู เอส เอ เป็นนางงาม import จะเอาอะไรมาสู้กับเขา ตอนนี้ทารีน่านะ หนึ่ง สอง ตอนนี้ข่าวแอนโทเนียมาเนี่ย จริงไม่จริงไม่รู้เนี่ย เธอจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
ใจล้วนๆครูเจนมีใจใจที่เป็นนักสู้
ค่ะ อือหือ
สู้เพื่อมงแค่นั้นค่ะครูเจนแล้วมีอะไรมีอะไรมากมีมีใจแล้วก็มีความมั่นสะกดแค่นั้นเองสะกดจิตความมั่น
อืม อืมสู้พ่อหมง แต่มาครั้งนี้นะถ้ากลับมาครั้งนี้จะมีนางงามหนึ่งท่านมาช่วย
แกล้งด้วย
train คุณอ่า
อ้ายใครอ่ะตื่นเต้น
มีตำแหน่ง
มีตำด้วย
นางงามระดับชาติไปประกวดนานาชาติมาแล้วหนึ่ง
อุ้ยใครอ่ะ
ดีกรีเป็นถึงรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand อ่า
บายเลยให้ทายมาให้ทาย
เจอ เจอตรงนี้เลยคือเจ้าตัวก็ยังนั่งงงอยู่ว่าใครว่า
<laughs>
<laughs> กลับมาคราวนี้เธอจะต้องได้รับการ train จากนางงามตัวจริง เธอมีดีกรีเป็นถึงเวทีนางงามและเวทีนางแบบมาอ่ะ
จริง
อ่า
เดี๋ยวรอติดตามกันนะคุณผู้ชม
ค่ะ
แฟนเพจทุกคนนะครับ ติดตามการ train เพื่อ Road to Miss Universe Thailand ครั้งนี้
ค่ะ
ว่าเธอจะ
ของ ที่ <chuckles>
ซุ่มซ้อมเอาความรู้ความสามารถจากการที่ไปร่ำเรียนจากที่อเมริกาถึงเกือบสี่เดือน
<coughs>
ทั้งหมดอ่า
ไม่มี ไม่มีอะไรในส่วนสมองเลยครูเจนวันๆเจอแต่คนไทยไม่ได้เจอฝรั่ง
เอา
มีคนบอกว่าล็อกพี่ปุ้ยล็อกมงไว้ให้พี่จี้แล้วหรือเปล่าไม่แน่นะ
เอา อื
<laughs>
ม
เพราะว่าแบบ
แล้วเนี่ยนี่เธอชา
เขาเห็น ที่ทุกอย่างง่ายใช่ไหม
ชาวิ ชาวิกาฉันกลับมาผิวฉันไม่เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิมแล้วนะผิวฉันออกแทนแทนแล้วนะเธอฉันพวกสิ่งนี้นะอืม
ใช่ ใช่
เนี่ยแล้วจะจะไปอาบอาบที่ภูเก็ตเพิ่ม
อ่ะ อืมที่สุดผิวสีน้ำผึ้งก็แข่งกับทาริน่า
อ่ะ คุณผู้ชมถามมาอยากรู้ว่าสรุปกับไฟล์บินกี่โมงครับ เอาให้ชัวร์ขอดูตั๋วหน่อย ขอยืนยันตั๋วหน่อย
ไม่ได้จะโชว์ไม่ได้การโชว์ตั๋วไม่ได้เดี๋ยวถึงที่ภูเก็ตนะคะวันที่เช้าวันที่ยี่สิบหกนะคะเวลาเก้าโมงยี่สิบค่ะ
อ่าเก้าโมงยี่สิบถึงที่เมืองไทยใช่ไหม
นะ ใช่ค่ะลงจีจี้ลงที่ภูเก็ตนะคะเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ค่ะ
ว้าว
เปล่า
<laughs> ทำไม ทำไมจะไป train กับทีมภูเก็ตเหรอ ไหนพูดสิ
ใช่ใช่ค่ะเราจะต้องมีการแบบว่าเป็น train โดยการทำอาหารสูตรสูตรเอ่อที่ตู้กับข้าวไงแค่นั้นเอง
โอ้โห
เอา
อืม
ปีนี้เอาทำอาหารมาสู้
แล้วจะไปประกบ
หมดภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
แล้วจะไปประกบทารีน่าหรือเปล่า ไหนพูดสิ
ไม่รู้เพราะว่าที่เตรียมไปทำอาหารที่สูตรตู้กับข้าวเพราะว่าอะไรว่าถ้าป้าพลาแกงปุ๊บอันนี้คว่ำหม้อเลยค่ะคว่ำหม้อใส่เลย
อ่ะแฟนคลับบอกว่า อยู่คนเดียวใส่แมสทำไม
ไม่ได้อยู่ในสนามบินค่ะตอนนี้อยู่สนามบิน
อ่าคุณผู้ชมอยู่ในสนามบินนะครับ
ตอนนี้อยู่ในสนามบินค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมนี่
ในกฎเขาก็ต้องใส่นะ
นี่ ใช่ค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยว่านี่กลับแน่กลับจริงกลับแท้แน่นอนแล้วค่ะ
อ่า
เนาะเดี๋ยวรอ
ไม่ข่าวหลอกไม่ข่าวลวงนะ
แบบ
อ่ามี say hello ด้วย Mister say hello
สรุป ฮัล
อ่
เออ
โหล
า
ได้ได้ละหนึ่งนะ
<chuckles>
อุ้ยอย่าบอกว่านี่คือแดดดี
สวยไง
อ๋อพ่อน้ำพ่อพ่อชาลิตา
อ่ะ เหรอ
อ้าวเหรอชลิตา
พ่อชาลิตา
อ่า
พ่อชาลิตา ไม่ส่งไม่ได้ ของพ่อชาลิตาไงชาชาวิกาเนี่ยพ่อชาลิตา
<laughs> อืม
อืม
แล้ว อันนี้กลับชัวร์แล้วมีตั๋วไปแล้วและก็จะเตรียมบินไปภูเก็ตไปประกบฮาริน่าถูกไหม
ค่ะ ค่ะ ก็ไป train กับทารีน่าต่อไปไปปะกันกับทารีน่า
นี่คือเราปลุกขวัญเขาหรือเปล่าพี่จี้ยังไง
อ่า
ก็ไม่เป็นไรเราเพื่อเราแหมเป็นพี่น้องพันธมิตรกันเธอ ใช่ไหม
อื
ทีมภูเก็ตกับทีมเนี่ยแหละ
ม
กุ้งเสียบงานต้องพี่กุ้งเสียบป้าจี้ไงพี่จี้จะไปดู
อ่าพี่
จู
เอาต้องไปดูกิจการแล้วนะ
ไปดูกิจการก่อนเนาะ
ใช่ไปไปดูโรงงานตัวเองก่อนว่าจะทำอะไรต่อหลังจากน้ำพริกกุ้งเสียบ
อืม
มีคนถามว่ากลับจริงใช่ไหมป้าจี้อ่ะรอบนี้จริงว่า
ขับจริงจริงค่ะจริงจริง
แอบแอบไปถ่ายที่สนามบินเฉยหรือเปล่า
เข้าไม่ได้แอปแอปไม่ได้เธอ
<chuckles>
ไม่ได้ตอนนี้อยู่เมื่อกี้เกือบตกเครื่อง
สรุปข่าวลือที่บอกว่า จารุชาโดดวีซ่าอาตอบค่ะ
อ๋อนี่ไงก็ไม่ได้โดดครูเจนก็ยังยังอยู่ไม่ถึงสี่เดือนเลยเพราะจริงๆวีซ่ามันต้องครบหกเดือนนะคะ
อ่า
อือหือนั่นแหละก็ไม่ได้โดดไม่กระโดดอะไรทั้งสิ้น
แล้ว สรุปที่ข่าวออกมาว่าไปล้างจานจริงหรือเปล่า
ล้างจานอยู่ที่บ้านน่ะล้างจาน อยู่ที่บ้านไม่ได้ล้างที่ร้านอาหาร อยู่ที่บ้านไงเราต้องล้างจานอยู่ครูเจนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวบรรดาเพื่อนๆจะจะจะเนรเทศฉันไม่ให้อยู่ที่ห้อง
จากที่คลิปที่เปิดไปยิ้มชีวิกานะครับ เธอมาครั้งนี้เธอจะมาเรียกร้องเรื่องความเท่าเทียมกัน
อืม
อื
เรื่องของ sex worker อ่า
ม
อืม
อันนี้เป็นท็อป จี้เลยใช่ไหมคะ เนี่ย
อืม
หลายคนอ่ะไม่เสร็จมาถามว่า คือไม่ใช่ทีมพี่แอนนานะเป็นทีมพี่ปุ้ย ที พี เอ็น ส่งพี่จี้เลย
<laughs> ขนาดนั้น
จริงขนาดนั้นนี่คือเด็กเส้นบอกเลยนี่เด็กเส้นชัวร์
ไม่เส้นไม่เส้นก๋วยจั๊บเส้นอะไรทั้งนั้นแหละเราต้องแสดงเขาคุณดูหน้างานแสดงความสามารถจริงๆขึ้นอยู่กับ
อืม
อันนี้นะ
ศักยภาพหน้างานจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ
เวทีพี่ปุ้ยจริงๆค่ะดีจริงค่ะ
อืม
<chuckles>
กลับ
สุด
กลับไทยวันที่ยี่สิบหกนะคะตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องวันที่วันนี้คือที่ที่ แอล เอ มันจะวันคืนวันที่ยี่สิบสี่ แต่ของเมืองไทยก็คือวันที่ยี่สิบห้าแล้วมันก็จะข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยวันที่ยี่สิบหก
ค่ะ
ๆอ่ะบอกว่าถามหน่อย เอฟ ซี สามารถเจอป้าจี้ได้ไหม ที่ภูเก็ต
ที่ที่ภูเก็ตใช่ไหมคะ
อ่า
ได้ได้มีแห่ลำกองยาวอะไรกันที่สนามบินได้เลยค่ะตอนรอต้อนรับ
อ่า
อ่าบอกเวลาลงเครื่องหน่อย
ได้นะคะ เก้าโมงยี่สิบค่ะของวันที่เช้าวันที่ยี่สิบหก
อ่ะเก้าโมงยี่สิบนะคะ
อืม
ใช่ไม่มี
เดี๋ยวบริการ ดาวไว้ให้นะคะพี่จี้แบบว่าแห่รอบเกาะก่อนสักสองรอบแล้วเดี๋ยวค่อยกลับเข้าโรงแรม
เออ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 เปิดประทุนเปิดประทุน
อ่ะแล้วแฟนคลับที่กทมเราจะได้เจอไหมหรือว่าเธอจะอยู่ภูเก็ตยาว ไป
ก็รอจริงๆจริงๆรอจนจากสนามบินเปิดบินไปลงกรุงเทพดีกว่าไหม
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ย ที่ บิน เทพนะพี่จี้จะต้องเดิน
อืม
ก็คือถึงปุ๊บกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ออกเดินเท้าเลย
เดินเท้านะ
ทางสมัคร
ขนาดนั้น
อืม
ใช่
เลยนะเออเป็นความคิดดีเรื่องราว
เดินเท้ามีเรื่องราวมี story นิติชาก็ทำไม่ได้นะถ้าเขานั่งเครื่องบิน
ใช่ อืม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 
จะบอกว่ากลับมาคราวนี้
อ๋อขอขอลุกขอลุกขอดูลุกขึ้นเครื่องหน่อยลุกขึ้นเครื่อง
ขอดูลุกขึ้นเครื่องหน่อยอะไรไหนเดินให้คุณผู้ชมหน่อยลุกขึ้นเครื่องวันนี้
นี่ลุกขึ้นเครื่องสบายๆเธอขึ้นเครื่องไงก็ไม่ต้องอะไร
อ๋อ
อ้าว
มากมาย
ครับเออ
เขาไป ต้องแบบ keep look กว่านี้นะคะคุณจารุชา
ทำไมคลิปลุกเรื่องเธอชิวๆง่ายๆสาวเอ
เอา
แอล เอ girl ก็อย่างนี้แหละ เข้าใจปะ
<chuckles>
สาว แอล เอ girl ไง แทบจะไม่มีเวลาอะไรเลยจริงๆเมื่อกี้วิ่งตับแลบเลยอ่ะกลัวตกเครื่องจะตายเหลือเป็นผู้โดยสาร
เอาไหนเล่าให้ซิว่าทำไมถึงเข้าเข้าเกตมาช้าวันนี้
เป็นผู้โดยสารเกือบคนสุดท้ายไอ้เราอ่ะลืมปริ้น ซี โอ อี เข้าใจไหมปริ้นลืม
อ่ะบอก บอกหน่อยว่าคนที่จะกลับมาต้องเตรียมอะไรบ้างให้เป็นความรู้คุณผู้ชมหน่อย
โอ้โห แต่จริงๆแล้วถ้าลงสุวรรณภูมิจะไม่ยุ่งยากเท่าลงภูเก็ตเพราะภูเก็ตมันก็จะต้องมีอ่ะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อ่ะใช่ไหมภูเก็ตจองโรงแรมแล้วก็ออกใบชบา
อ่า ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีใบ ซี โอ อี แล้วก็มีตั๋วเครื่องบินใบเมลแล้วก็ตรวจตรวจโควิด
อืม
test ก่อนขึ้นเครื่องเจ็ดสิบสองชั่วโมง ซึ่งเมื่อวานก็ไปตรวจมาเรียบร้อย
อืม
เออแต่แต่ที่อเมริกาคือรถจริงๆตรงๆต้องยอมรับว่า
อืม
คุณไดทรูเขาไปตรวจแบบเหมือนเมืองไทยเลยตอนที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยแล้วก็ตรวจฟรีด้วยแล้วก็ผลออกมายี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็เราก็จริงๆเราก็แจ้งบอกว่า เขาก็บอกว่าประมาณวันถึงสองวันถึงสองวันนะเราก็บอกว่าฉันจะกลับจะกลับเมืองไทยพรุ่งนี้แล้วขอขอตรวจด่วนเลยได้ไหมเขาก็ เขาก็ ไม่เกินสองชั่วโมงนะเขาก็ส่งเมลกลับมา confirm ว่าผลออกมาเชื่อไหมตอนตอนลุ้นเหมือนกันนะว่า ตายแล้วฉันจะเจออะไรไหมเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ที่อเมริกาก็แบบเอออะไรเงี้ยที่ แอล เอ เนาะอะไรเงี้ยก็ลุ้นเหมือนกันนะคุณเจน
อืม
ก็ลุ้นต้นๆแต่ว่า
แล้ว สรุปฉีด อ่าอะไรว่าวัคซีนครบโดสเรียบร้อยไหมคะ
ต้องมีใบต้องมีใบฉีดเข้ามาเมืองไทยเนาะเพราะว่าการใช่ต้องกลับมาเขาจะต้องมีถ่ายถ่ายเอกสารที่จะจะต้องลงสนามบินเอ้ยที่ยื่นยื่นที่สถานกงสุลนะคะ
อืม
เออต้องมีใบ
ที่ พี่จี้ที่กลับมา เมืองไทยช้าเพราะว่ารอฉีดวัคซีนครบโดสหรือเปล่า
จริงๆมันก็ครบมาตั้งนานแล้วแต่เราอยากหาเป็นวัคซีนเพียงพิเศษมากกว่าวัคซีนวิเศษวัคซีนพิเศษมากกว่าที่อยู่ช้ากลับช้า
No <laughs>
จริงหรือเปล่าพี่จี้ที่ไม่ยอมกลับเพราะมีผู้ชาย
เออ
อืม
ไม่มีอะสิอืมสวิกาถ้ามีฉันคงไม่กลับแล้วเนี่ย
อ่ะ คุณบิวตันบอกว่าแม่วัคซีนครบร้อยโดสหรือยัง
น้องนับนิ้วนับกระดูกนิ้วเท้าไม่นึกถึงเลยไม่เหม่ไม่ร้อยเลยแล้วเธอตายฉันตายพอดี ฉันต้องตายพอดีร้อยเลยอะไรเหรอแหม อุ้ยตายแล้ว ตำรวจมาด้วยตำรวจมารวบอะไรฉันอีกอ่ะ
จริงเหรอ
งงมาก
ขอ
อืม
อ่ะ
เออ
ขอเปิด เปิดดูคลิปที่พี่เคหน่อยวันนี้ที่การแถลงข่าวที่เกิดขึ้นไปดูพร้อมๆกันสิว่า
อ่าอ่า
มันจะ
ค่ะอยากดู
อะไรพิเศษหน่อยเออ
เออเออเออได้ได้ได้ค่ะอยากดูลุ้นจังเลย
หลุดนะหลุดนะพีเคหลุดนะ
เออเออเออพี่เคหลุดนะ
วันที่หกเนี้ยก็คือเปิดรับสมัครใช่ไหมแล้วก็จะมีกิจกรรมของไปยาวจนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลา ก็คือ
โห
prelim
เขาจะเป็นแบบเรียลิตี้ไหม
เป็นเรียลิตี้หมดเลย
เป็นเรียลิตี้
อันนี้คือรูปแบบใหม่เหรอฮะ
สามารถ ใช้รูปแบบใหม่ได้
อันนี้ยังไม่มีใครพูดเลยคุณพูดเป็นที่แรกเลยนะเนี่ย
อ้าวชิบหาย
จริงยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลย
เลิก ไม่ต้องโปรโมทเหรอ
ไม่ไม่แต่เคยได้ยินมาว่าเป็นเรียลิตี้
ไม่เราเราทราบว่าจะมีแต่เราไม่ทราบรายละเอียดเรื่องเรียลิตี้อะไรอย่างงี้นี่คือคุณพูดเป็นคนแรกคุณพีเคเป็น
เออ
ขอโทษ
คนพูดคุณนัทเป็นคนพูดเป็นคนแรก
พี่ พี่พี่ปุ้ยขอโทษ เอานึกว่าผม
แต่เขาแถลงข่าวไปยังอ่ะ
วันที่หกไง
อ๋อโอเคก็เรารู้กันอยู่แล้วว่า
ก็คือหกเดือนหน้าเรา
แต่ได้ข่าวมาว่าเป็นเรียลิตี้ไง
เรารู้แต่เราได้ยินข่าวมาแต่มันยังไม่ officially ไงแต่นี่คือคุณนัทเป็นคนประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว
อ๋อ เพราะว่าเขา เขา book คิวแล้ว
อ่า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 
ว่า prelim ทำคู่อแมนด้า
เชื่อถือได้เพราะว่าเขาเป็นคนไปถ่ายมาไงอุ้ยแล้วปีนี้เราแต่
เออ
อืม
ยังไม่เห็นผู้เข้าแข่งขันใช่ไหม
ยังยังอย่างนี้ยังไม่เห็น
เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปิดรับสมัครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้แต่แต่ปีนี้เขาบอกว่ามีตัวแข็งๆมาลงด้วยนะ
หรอ
ใช่ แบบแข่งในกระเทยวงในเขาบอกเลยนะว่าแบบมีแบบที่แบบ
จริงเหรอ
ที่แบบตาแตกตาหลุดออกจากเบ้าเลยอะไรอย่างเงี้ย พูดแล้วขนลุกเลยเห็นปะ
หรอ
เออว่ะ
เออ
อืม
เออ
ใครวะอยากรู้เลยอ่ะ
อ่ะงี้เอาอย่างงี้เดี๋ยววันที่หกเดี๋ยววันที่หกนี้เขาจะเปิดรับสมัครแล้วแล้วขอให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกัน
มาตุ่มมาตุ่มเข้าห้องน้ำก่อน
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าปีนี้พอเข้ารอบสามสิบไอ้พวกห้องดำต่างๆอ่ะคือปกติเราจะไม่เห็นใช่ไหมแต่ปีนี้เราจะได้เห็นจะเป็นการถ่ายไลฟ์เลย
อืม อืม ใช่ปีก่อนนั้นนะเราไม่เห็นอ่ะงั้นแสดงว่าปีนี้เขาจะทำให้ทุกคนเห็นหมดเลย
อืม เป็นเรียลิตี้เออดี
ใช่
หุยใครพูดมงก็คือมงไปเลยนะห้องดำอ่ะ
เออ
หุยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยแล้วคือเขาจะ
อืม
ค่ะ
แล้วเขาจะประกวดหมายถึงว่าเขาจะไปแข่งมงใหญ่ตอนไหนอ่ะพี่ปี
วันที่ยี่ อ๋อปลายปีที่อิสราเอล
ปี ปลายปีทันเหรอวะพี่เค
ทานปีที่อิสราเอล
ทันทันทัน
ปกติเขาเตรียมตัวกันครึ่งปีแม
เป็นปีเนาะแต่ปี่นี้อาจจะแบบ
แต่ปีนี้คือกระชับมากไง
อืมก็ต้องหาคนพร้อมจริงๆอ่ะ
โหใช่คือปีนี้กลายเป็นว่ากดดันมากเลยนะเพราะว่าต้องครบเครื่องเลยอะถึงจะได้ไปปลายปีอ่ะ
ก็เสร็จปุ๊บแล้วก็บินไปอิสราเอลต่อเลย
ใช่ใช่ก็คือแบบ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อืม
ต้องหาคนครบจริงๆ
อืม นี่ไงครบจริงๆนี่ไงครบเครื่อง ครบครบค่ะครบค่ะพี่ปุ้ยหนูครบ
ค่ะ
แล้วปีนี้นะต้องตอบคำถามดีๆนะเพราะอะไร ปีนี้มีการถ่ายทอดสดจากห้องดำอ่ะน่ากลัวมาก
อื มอืมอืม
ลี่มาก
ยิ้ม
ก็
ถามอะไรหน่อย จากประสบการณ์ที่ประกวดระดับประเทศมาแล้วระดับแบบได้ได้ตำแหน่งระดับประเทศมาแล้ว
ค่ะ
ห้องดำบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อืม
ห้องดำอะเขาต้องต้องกับว่าเป็นการประกวดไปถ้าถึงเป็น Miss Universe เนี่ยในประเทศ ก็คือน่ากลัวนะ เพราะว่ามีแต่แบบคนที่แบบเรารู้จักเขาแล้วเป็นผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่มากๆมีคุณแดงเงี้ยนั่งอยู่
อืม
ก็มีเพื่อนๆ
อือหือ
ก็มีแบบผู้เชี่ยวชาญต่างๆมานั่งสัมภาษณ์เรา เพราะฉะนั้นคือเราจะแบบต้องระวังตัวมากอะค่ะ เพราะเราอยู่กับผู้ใหญ่แล้วก็เขาก็จะถามคำถามเราซึ่งคำถามอะเป็นคำถามที่ดูเหมือนจะเป็นคำถามทั่วไป แต่มันเป็นคำถามวัดกึ๋นวัดว่าเราตอบออกมาในรูปแบบไหนแล้ว คือเหมือนเขาจะดูทุกอย่างดูวุฒิภาวะดู
อือหือ
เอ่อกึ๋นของเราอะค่ะ ว่าเราจะมีไหวพริบในการที่จะตอบคำถามแบบไหนแล้วก็เป็นไปในแนวทางไหนใช่แต่ถ้าเป็นของ Miss Earth อันนี้คือพีคไป <chuckles> ของ Miss Earth ก็
ยังไงยังไง
ก็คือจะเป็นเหมือนเหมือนไปไปขอบเรียนจะเป็นกรรมการคนแล้วมีกระดาษนั่งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นแนวนั้นเลยเขาแนะนำค่ะแล้วเขาไม่แนะนำตัวอยากพูดอะไรพูดคุณมีเวลาแค่หนึ่งพูดไปเลยหนึ่งนาทีมันสั้นมากแค่แนะนำตัวก็จบแล้วตอนนั้นอ่ะ
ใช
ก็
่
คือยิ้มมาพูดตัวเสร็จใช่ไหมคะก็บอกไปว่าแบบเออฉันมาจากแล้วก็เออฉันจะเออจริงๆแล้วทางเราก็ยินดีนะถ้าสมมติว่าทางมิสเนี่ยอยากจะไปเยี่ยมชมงานที่ภูเก็ตคือพูดไปไงว่าแบบเออมาไหม <chuckles>
อืม
offer ให้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่มันก็เป็นแบบ
อืม
<chuckles>
อ่ะฟังไว้นะคะน้องจีจี้น้องจีจี้อ่ะ
ฟัง
ถ้ามีโอกาสเข้าห้องดำอ่ะฟังคลิปจากนางงามรุ่นพี่ไว้นะคะ
อืมฟังนะตอนนี้ก็ไม่มีในหัวเลยสมองตอนนี้มึนไปหมดแล้วกูเจนคือพูดง่ายตอนนี้นะขึ้นเครื่องปุ๊บปุ๊บพร้อมอย่างนี้เลยอ่ะง่วงมากง่วงนอนมากไม่มีหัวเลยตอนนี้สมองโล่งมาก
ไม่มีไม่มีส่วน
ไม่มีอะไรแล้วตอนนี้จริงๆพร้อมอยากแบบ
เตรียม เตรียมนอนบนเครื่องแล้วใช่ไหม
ใช่กูเจนนอนน้อยมากเมื่อคืนนอนเกือบตีสี่แล้วตื่นแปดโมงเช้า
อืม
แล้วแอนนายังโทรมาบอกว่าพี่จี้โทรมาตอนตีสามบอกว่าพี่จี้เดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวจะไลฟ์นะบอกแอนนาไม่ได้สิเธอตีห้านะ
จริงห้าเหรอ
ฉันยังไม่ได้นอนคือมันตีห้าเมืองไทยไอตีห้าที่นี่ไงแล้วตอนตีสามฉันยังไม่ได้นอนแอนนาไม่ไหวไหมคือไม่ไหวไหมแอนนาไม่ไหวนะ
อ่ะโอเค
อ่ะ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมก็บอกว่าเป็นน้องจี้แล้วหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้บอกว่าน้องยิ้มกระตุกค่ะคนฟังไม่ไม่ฟังไม่รู้เรื่อง
ค่ะ อ่าแล้วไงโดนแล้ว
ขอโทษค่ะ อินเทอร์เน็ตบ้านค่อนข้างหาช่วงนี้
อ่ะ เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะบอกว่าหลังจาก Road to Miss Universe เดี๋ยวจะมี
สองศูนย์สองหนึ่ง
ยิ้มมาบอกคลิปต่างๆในการที่เตรียมตัวการประกวด
อ่าฮะได
ได้
โดยจะมา
้
ร่วมเป็นหนึ่งในทีม train คุณจีจี้เพื่อเข้าประกวด Miss Universe Thailand ปีนี้นะคะเอ
อือหือ
อ
แต่ต้องขอออกตัวก่อนนะทุกคนบอกว่าเอ้ยมันบอกว่าสองพันยี่สิบที่ผ่านมาก็ไม่ได้เรียกว่าไปที่สุดเนาะแต่คือยิ้มก็
อ่าฮะ
ที่เราเป็นทั้งผู้เข้าประกวดเป็นทั้งรุ่นพี่เป็นทั้งกรรมการตรงเนี้ยเราก็จะมาแชร์ให้ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราพูดจะจะตรงตามที่บริบทของเวทีที่จะเกิด
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าก็
ค่ะ
แต่ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาที่เราไปเจอมาดีกว่าเนาะมาแชร์
อยู่กับ ใช่
เออๆ
ประสบการณ์
ๆ ๆ ๆ ใช่ ๆ
มองที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบอ่าเผื่อเอาไปเป็นทริคในการที่เป็นไอเดียในการที่จะต่อยอดต่างๆได้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดี
อืม ๆ ดีค่ะ ซอจริงๆว่าตอนเนี้ย
ไม่ไม่เฉพาะสำหรับผู้เข้าประกวดเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
รวมถึงบุคคลทั่วไปคนที่
ใช่
อือฮึ
ต้องการแบบอยากสร้างเสริมบุคลิกภาพที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมีทริปต่างๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาให้แฟนๆได้ได้เก็บเกี่ยวไป
โอ๊ย
เป็นประสบการณ์แล้วเราจะแชร์ประสบการณ์ต่างๆเนี้ยต่อไป
ดี ตอนนี้เราสาวๆก็ต้องเตรียมแบบ อุ๊ย รอ รอ รอฟังแถลงข่าวแล้วสิคะครูเจนเนาะ
ถูกต้องวัน
ใช่
ว่ายังไง
เดือนหน้า
ที่หกวันที่หกบอกว่าเจอกันแน่นอนงานแถลงข่าวคิดว่าที่พี่พีเคบอกนี่คือวันที่หกอ่า
อา ค่ะๆ
แล้ววันนั้นน่ะเราจะได้รู้กันเต็มๆว่ารูปแบบการประกวดปีนี้จะเป็นอย่างไรเออ่
ใช ตื่นเต้นแล้ว
และถ้ามีโอกาสจีจี้ก็จะเข้าไปอยู่ในการแถลงข่าวนั้นด้วย
นะคะ
โอ
เออ้
ย เดี๋ยวเราติดตามเนาะ
ติดตามเนาะวันที่หกเนาะวันที่หกจดใจจ่อแล้วก็นี่แหละครับคือการที่เธอกลับมาในครั้งนี้นะนางมาเพื่อสิ่งนี้นะคุณผู้ชมอ่า
อืม มา คว้ามง
คว้ามงสามนะและเธอเป็น
อืม
และเธอก็จะมาเตรียมตัวเพื่อบินไปอิสราเอล
โอ้โฮ เป็นประเทศ
อืม
เตรียมตัวไม่ได้เตรียมตัวเลยนะเตรียมตัวหาเงินคือการขายน้ำพริกของเธอนี่แหละค่ะเพื่อเก็บเงินไป
ที่แบบ อืม
ทุกอย่าง
อิสราเอล
คุณเนาะ <chuckles>
ใช่ ๆ เพราะดูแล้วแต่ละ แต่ละ โอ้โฮ เส้นทางการไปอิสราเอลมันไม่ใช่ง่ายเนาะ ไม่ใช่ง่าย ๆเลยเนาะ
ใช่
ใช่นี่เช็คตั๋วตั๋วแพงมากพี่จี้
พร้อม
อืม เนาะ ทุกอย่างคือแบบแทบจะนั่งเรือแล้วอะ นั่งเรือล่วงหน้าได้ไหม
อืม
นั่งเรือไปล่วงหน้าตั้งแต่พฤศ พฤศจิกาไปถึงไหม?
แล้วโรงแรมแพงมากเช็คแล้ว
โอ้ คุณเจนไปนอนไหนดีอะ Airbnb ไหม มีไหม?
ก็ว่าอยู่
<chuckles>
ก่อนอื่นก่อนจะนอนไปมีกลับมากลับมาขายน้ำพริกก่อนค่ะพี่จี้หาเงินก่อนค่ะ
ได
กลับ้มาก่อนนะคะตอนนี้
มี ด ดีเพราะว่าเดี๋ยวก็เดี๋ยว
ทางฝ่าย
เดี๋ยวก็จะรู้อืม
ปิ้ง หาแล้วค่ะ
ว่า ว่าหลังจากขายน้ำพริกแล้วจะทำอะไรต่อ ขายอะไรต่อเนาะ
แล้วก็แล้วก็เราก็จะมาทำคอนเทนต์ดีๆเนาะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีมาสนับสนุนเนาะ
ใช่
ฝากฝากทุกคนด้วยนะคะแฟนๆด้วยนะคะว่า
ขอบคุณนะคะ ฝากฝากฝากล่วงหน้าด้วย
เนาะเราก็อยากทำเพจพูดได้ไหมพี่จี้ให้ให้เป็นเพจที่ดูแล้วคลายเครียดในช่วงที่สถานการณ์บ้านเมืองรู้สึกว่าตึงเครียดเรามาผ่อนคลายกันกับเพจพูดได้ไหมพี่จี้เนาะเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์อะไรสนุกๆเนาะเราสามคนก็ฝาก
ใช่ ถูก
คุณผู้ชมไว้ด้วยนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันกับสำหรับ Road to Miss Universe Thailand กัน
อือฮึ
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เนาะฝากกันด้วยนะคะว่าฝากกดไลค์กดแชร์
ใช่
ฝากกดติดตาม เพราะอะไร เพราะคนติดตามเยอะ ผู้ใหญ่ใจดีสปอนเซอร์ก็จะมาสนับสนุนพวกเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆให้คุณผู้ชมต่อไปเช่นกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากติดตามให้พวกเราสามคนด้วยอ่ะ
ใช่อีกนิดเนี่ยตาจะปิดแล้วอ่ะ
พี่พี่อิมฝากอะไรคุณผู้ชมหน่อย
อ่าก็อย่างที่ ค่ะแล้วก็ฝากโปรแกรมของชาวิกาด้วยค่ะ เป็นชาวิกาแล้วก็มีตัว X นะคะ ฝากติดตามอาจจะมีผลงานให้ติดตามเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีไอเดียที่จะทำอะไรบางอย่างเซอร์ไพรส์กันนะคะ
อืม
จะ collab กับครูเจนนั่นเองนะคะ ก็คือ collab กับพี่พูดได้มั้ยพี่จี้เนี่ยแหละ
อ่า
คอลแลบ
เป็น collab collab <laughs> ก็เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์กันนะคะว่าออกงานคู่กัน
อืม
อ่ามิส
อืมอืมอืม
ยู เอส เอ ค่ะ
Miss แอลเอ
พูดอะไรกับแฟนๆ
Miss แอล เอ ก็บอกแล้วก็กลับแล้วค่ะกลับเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะไป train เก็บตัวอยู่ที่ภูเก็ตไป train เก็บตัวกับทีมภูเก็ตก่อนดีไหมครูเจน
อ่าดีค่ะดี
อันดับแรกอ่าเราก็ต้องรู้ตายแล้วทีมนี้แข็งแกร่งเป็นทีมสายแข็งมากสำหรับการสายนางงามเนาะเราก็ต้องไปแบบไปเข้าค่ายทีมนี้เนาะก่อนที่จะมีการประกวดเนาะเนี่ยนิดนึงว่าจะต้องเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวดูซิว่าปังปอนหรือว่าใครอีกนะเนี่ยเยอะ
ค่ะ
แม่เอ็ม
แยะเลยชื่ออะไรนะแม่เอ็มปัง
แม่เอ็ม
แม่
ปอนนู่นนี่น่ะเดี๋ยวจะไป train กับนางดีไหม
จ้ะ
ใช่เออนั่นแหละเดี๋ยวเจอกันแน่นอนภูเก็ตลุกเป็นไฟอีกแล้ว
อ่ะต้องพาดหัวข่าวแล้วนะจีจี้พูดเจอแน่ภูเก็ต
เออ ใช่
ภูเก็ตต้องลุกเป็น
ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบหกนี้นะคะถึงวันที่ยี่สิบหกก่อนที่ก่อนเก้าโมงยี่สิบ
ค่ะขบวนกองยาวก็แห่กันแห่แห่กันไปรับได้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะคุณเจนเสียง
อ่ะครูเจนเสียงหาย
เจนเสียงหายค่ะไม่ได้ยิน
ครูเจนเสียงหายครูเจนเสียงหายยิ้มบอกสิครูเจนเสียงหายพูดเป็นพูดเธอเธอเปิดเธอปาดปากเลยเออ
ไม่ ไม่อ่ะอ่ะไม่ได้ยินนะคะ
ครูเจนไม่ได้ยินอ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยว